เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห น้องพรีเมียร์ใช่ไหมครับเนี่ย ได้เลยครับ เรียนเชิญเลยครับ ต้องขอเรียนเชิญน้องพรีเมียร์ขึ้นมาเล่านิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้พี่ๆรู้จักกับ X ไนน์ ยานอวกาศลำแรกบนท้องถนนของเมืองไทย X ไนน์ ลำนี้นะครับถูกออกแบบด้วยแนวคิด Spaceship พี่ก็เห็นอย่างมันไม่ใช่รถแล้ว
นี่มันยานอวกาศเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องครับ มันคือยานอวกาศที่มีห้องโดยสารกว้างขวาง เชิญครับ
ขอบคุณครับผม
พร้อมกับเบาะนั่งที่สามารถปรับเอนได้ในแนว horizontal ขนานกับพื้นโลก ให้ความสบายแบบ zero gravity ทำให้เรานอนดูดาวผ่าน space rooftop ได้ทุกๆวัน
ครับ
อื้อหือสบายมากๆเลยนะครับเนี่ย
อยู่ XPENG ครับ
อีกทั้งยังสามารถปรับรูปแบบของพื้นที่ให้กว้างขึ้นเพียงแค่กดแค่ปุ่มเดียวเบาะหลังจะพับราบอัตโนมัติช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ทันที
ไม่ ไม่ใกล้ครับ อยู่ข้าง ๆบูทฮอนด้ามอไซค์ อ่า อยู่เสาที่สามสิบเก้า ครับ
โอ้โห
ครับ
จริง
ข้างหลังนี้กว้างสุดๆไปเลย
ใช่ครับ
ยังไม่พอมีอะไรครับเนี่ย
แนวคิดแบบ spaceship ไม่ได้มีเพียงแค่งานออกแบบเท่านั้น แต่ยังไปถึงพลังงานแบตเตอรี่และระบบไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ ให้แรงขับมหาศาล โอ้ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังบังคับยานอวกาศ
ครับ สุดยอดมากเลยครับน้องพรีเมียร์มา high five กันหนึ่งที ก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ยเหมือนยานอวกาศเลย และยังไม่พอถือว่าเป็นรถยนต์ พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดร้อย โวลต์นะครับ แต่ยังไม่พอครับเรามีเทคโนโลยีเกี่ยวกับการขับขี่มาอีกนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอเรียนเชิญน้องอีกหนึ่งคนครับ มาเล่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีการขับขี่รถยนต์คันนี้ให้ฟังกันครับ
เดี๋ยวเรื่องของยานลำนี้ยังไม่หมดนะคะ
อ้าว โอ้โห น้องจัสมินน่าครับ เรียนเชิญเลยครับ XPENG คันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
XPENG X ไนน์ คือ Big Boss เป็นรถยนต์ขนาดใหญ่แต่สามารถควบคุมได้ง่าย เพราะพัฒนาระบบขับเคลื่อนด้วยแนวคิด Effortless Driving เข้าใจง่ายๆก็คืออะไรที่มนุษย์ไม่จำเป็นต้องทำเราให้ เอ ไอ ทำแทนเรา
อืม เอ ไอ Car นี่มันเป็นอย่างไรบ้างครับ อย่างแรกเลยมีอะไรบ้างครับคันนี้
อย่างแรกก็คือ X Pilot ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเป็น driver ส่วนตัว ไม่ง่วง ไม่หลง ไม่หิว แล้วก็ไม่บ่น
โอ้โห สุดยอดนะครับ X-Pilot เนี่ยจะช่วยเราขับขี่ในทุกสถานการณ์นั่นเอง อุ้ยผมเห็นมีโทรศัพท์มือถือด้วย โทรศัพท์ทำอะไรกับรถคันนี้ได้บ้างครับ
ไม่เพียงแค่เราจอดรถแบบอัตโนมัติเท่านั้น และจากนี้ไปถ้าเราเจอที่จอดแคบแคบจอดยากยากลงยากยากเราไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะคะ
เพราะคันนี้มีระบบเรียกว่า Remote Parking ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค Remote Parking
จะให้ remote parking จอดแทนดาวโดยสั่งการจากสมาร์ทโฟน X ไนน์ ไปจอดแทนดาวเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับ สังเกตว่าคันนี้เนี่ยล้อหลังก็มีความพิเศษด้วยนะครับ ล้อหลังคันนี้เนี่ยล้ำมากๆเลยครับ ล้ำอย่างไรครับผม
และที่ล้ำสุดๆก็คือ Active Wheel Wheel Steering ที่สามารถบังคับล้อคู่หลังหักเลี้ยวได้ ทำให้บังคับ X ไนน์ ได้อย่างอิสระและคล่องตัวมากขึ้น
โหสุดยอดมากเลยครับ มา high five หนึ่งทีนะครับ นี่แหละครับก็คือเทคโนโลยีของ X ไนน์ นะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยขับคล่องตัวที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งรอกันในรถดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องครับ ก็คือเรื่องของระบบภายในรถนะครับ ซอฟต์แวร์ในรถเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องขอเรียนเชิญเพื่อนอีกหนึ่งคนครับ ขึ้นมาเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ
เอ็กซ์ ไนน์ คันนี้นะครับ ยังมีเรื่องล้ำๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่พี่ๆยังไม่รู้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
XPENG X ไนน์ นะครับ ไม่ใช่แค่ อี วี car เหมือนกับบูธอื่นๆนะครับ แต่นี่คือ เอ ไอ car ครับ
โห เอ ไอ car เลยครับเนี่ย
ครับ เอ ไอ car นะครับ ที่สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงแบบ natural language ครับ เช่นที่เราบ่นว่า so hot ร้อนนะครับ
ร้อนจัง
เอ ไอ ใน เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ ก็เข้าใจเสียงของเรานะครับ จัดการลดอุณหภูมิให้เราทันทีเลยครับ
โอ้โห ฉลาดมากๆเลยนะครับ แค่บอกว่าร้อนเนี่ย รถยนต์ก็จะปรับอุณหภูมิให้เราทันที
ใช่ครับ
ทำไมรถคันนี้ฉลาดได้ขนาดนี้ครับ
ก็เพราะว่า เอ ไอ Car ครับ มีระบบปฏิบัติการที่ XPeng นะครับ เขาพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับ เราเรียกเขาว่า เอ็กซ์ โอ เอส ครับ
เอ็กซ์ โอ เอส เลยเหรอครับ
ครับ เป็นซอฟต์แวร์นะครับที่ควบคุมทุกอย่างในยานลำนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ ยังสามารถอัปเดตแบบ Over the Air ได้แบบง่ายดายมากเลยนะครับ เหมือนกับสมาร์ทโฟนครับ ทำให้ เอ็กซ์ ไนน์ คันนี้นะครับ ล้ำหน้าอยู่เสมอไม่มีตกเทรนด์เทคโนโลยีครับ
โอ้โห ขอบคุณน้องไบรท์มากเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า XPENG X ไนน์ คันนี้นะครับ เป็นรถยนต์ที่ล้ำทั้งเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีการขับขี่นะครับ แต่ว่ายังเข้าใจได้ง่ายๆด้วยนะครับ ก่อนที่พวกเราจากไปนะครับ น้องๆจะมีอะไรฝากถึงพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่นี่คือการก้าวกระโดดแห่งเทคโนโลยียานยนต์ที่ไม่ใช่แค่เพียง อี วี car
แต่คือ เอ ไอ car ที่เตรียมพร้อมพวกเราก้าวไปสู่โลกของอนาคต
กับ XPENG X ไนน์ Leave the old world behind. Launch your first เอ ไอ car.
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และลำดับต่อไปค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญ คุณอภิวรรณ สิงห์ทวีศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร XPENG ประเทศไทย ขึ้นกล่าวถึงนโยบาย ตลอดจนทิศทางในการดำเนินการของ XPENG Thailand ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอภิวรรณด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนคุณขวัญชัยประภัสพงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม คุณเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้จะต้องบอกว่าต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ บูธ XPENG ซึ่งเป็นแบรนด์ไฮเทคพรีเมียมนะคะ ที่มาด้วยนวัตกรรมที่จะปรับเปลี่ยนจากรถไฟฟ้าเป็น เอ ไอ Mobility นะคะ ให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้ในทุกรูปแบบนะคะ ก่อนอื่นในวันนี้นะคะ ดิฉันก็อยากจะถือโอกาสขอบคุณลูกค้า XPENG ทุกท่านที่เปิดใจให้โอกาสมาเป็นลูกค้า XPENG และเราจะพบว่าจากการใช้งาน feedback ของลูกค้ามาด้วยความชื่นชอบและชื่นชม ทั้งในเรื่องสมรรถนะการขับขี่ ความชาญฉลาดของระบบเทคโนโลยีต่างๆ